อันนี้ไปที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ มีชาวบ้านเขาไปร้องเรียนนะครับ ชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่าโดนตำรวจรายเนี้ยทั้งข่มขู่ด่าทอ แล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับพวกเขาด้วยนะครับ มีคลิปด้วยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยที่เห็นคลิปเนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับชายที่ตะโกนโหวกเวกโวยวายมียศเป็นจ่าสิบตำรวจครับสังกัดสภ.บ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น วันเกิดเหตุมีอาการเห็นเลยครับเมาสุราอย่างหนักแล้วก็ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับกลุ่มวัยรุ่นครับจนเพื่อนร่วมงานต้องเข้าไปควบคุมตัวให้ไปสงบสติอารมณ์อย่างที่เห็นนี่นะครับก็ลากกันออกไปนะครับนอกจากนี้ช่วง 4 ทุ่มวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาครับตำรวจในนี้ ยังไปเอะอะโวยวายด่าทอใช้คำพูดรุนแรงดูหมิ่นศักดิ์ศรีชายเจ้าของร้านอาหารครับที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงพักด้วยไปดูคลิปกันครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมือ เดี๋ยวมือมึงเดี๋ยวกูจะไปหามึงตอนบ่เมา
แม่ตะคอกเห็นไหมทำไม
อุ๊ย
ตะคอกเลยอะดังลั่น
นั่นเสียง
ดังลั่น
เลย
ตำรวจเหรอคะน่ะ
เลย ภรรยาเจ้าของร้านอาหารคู่กรณีครับก็เล่าบอกว่าตำรวจรายนี้มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนที่ผ่านมาก็แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่างดื่มกินอาหารที่ร้านแล้วก็แปะไว้คือยังไม่จ่ายตังค์นะพอทวงถามไม่จ่ายอยากได้ไปฟ้องผู้กำกับเอา
ค่ะ ค่ะ อ้าว
<laughs> พูดอย่างนี้
เอ๊ะ
ให้ไปฟ้อง
ยังไงเนี่ยฮะ
แถมก่อเรื่องป่วนอยู่บ่อยๆกับที่ร้านนะครับจนไม่มีใครเข้าร้านแล้วนะกระทบรายได้เป็นอย่างมากเลยครับเจ้าของร้านเขาบอกจึงแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านเป็ดครับให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุตำรวจจ่าสิบตำรวจตรีรายนี้
เราก็พยายามเลี่ยงโดยการที่ ถ้าเมามาขอซื้อเหล้าเบียร์เราไม่ขายช่วงแรก
อื มๆ
ก็ปรับแบบนี้ แต่ตอนหลังก็สั่งเด็กที่ร้านเลยว่า ไม่ว่าจะเมามาหรือมาสภาพปกติไม่เมาไม่ขายให้เด็ดขาด พอเราไม่ขายให้ก็กลายเป็นไม่พอใจ แล้วก็ท้าทายเราว่า ไปฟ้องผู้กำกับเลย ไปฟ้องผู้กำกับเลยก็คือตามคลิป
นะผู้กำกับนะครับเดือดร้อนแหละทีมข่าวก็ไปสอบถามครับผู้กำกับสภ.บ้านเป็ดครับพันตำรวจเอกณชรตะนะครับแก้วเพชรระบุบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้แล้วการกระทำเนี่ยถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจึงเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการเอาผิดทางวินัยกับจ่าสิบตำรวจรายนี้ต่อไปครับทั้งนี้ต้องบอกว่ามีการตรวจสอบประวัตินะครับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเคยพบว่ารักษาอาการจิตเวช
อ๋อค่ะๆๆ
เอาละครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นเวลามา2 เดือนแล้วนะจึงได้เชิญพวกเครือญาติต่างๆแล้วก็แพทย์ เจ้าของไข้เนี่ยมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับและยังดีอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับสาเหตุที่ยังไม่สามารถปฏิบัติงานพนักงานสอบสวนได้เนื่องจากว่าลักษณะงานไม่ต้องพกอาวุธปืนไง
อ๋อเขาถึงทำ
อ๋อ
คือเขาถึง ถึงทำงานทุกวันนี้ได้อะถูก่ไหม
ใช นะหลายคนบอกว่าคุณไม่พกปืนพกขวดเหล้าเหรอ
อืม อ่ะ
ส่วนใหญ่ทำหน้าที่ก็ขับรถแหละครับไม่ต้องพกปืนนะ
อ๋อก็เลยให้อยู่ในหน้าที่ได้
ใช
ว่าอย่างนั้นนะคะ
่แต่ก็มีการรักษาทางจิตเวชด้วย
โอ
ก็บอกว่าไม่เคยขัดแย้งกับเพื่อนตำรวจนะครับซึ่งผู้กำกับการสภ.บ้านเป็ดก็ยืนยันว่าแม้เป็นตำรวจกระทำความผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมายแหละครับ
้ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ